ไป เด็ก
โอ้ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อันนี้มันเก็บไปทิ้งเลยนะครับ
ได้เลยจ้ะ อ่ะ
ก็กำลังกินนี่ อร่อยอ่ะ นี่เนี่ยป๊าป๊าอร่อยอ่ะ
จริงๆไอจานเนี้ยมันของป๊าป๊าน่ะ แย่งกับป๊ากินหมดเลยอ่ะ
เย้ป๊า จากดักคุณล่าไหม
แดร็กคูล่าคนกินเลือด
แต่ว่ามันปีศาจ
ใช่มันเป็นผี ตอนกลางคืนมันจะเป็นค้างคาว ใช่ป่ะ
มันก็คือก็ไม่เห็นเลย
มันออกมาดูดเลือดด้วย มันออกมาดูดเลือด ไม่จิ้มเลย
ฉันจะไว้จิ้ม
ได้จิ้มใหม่
เดี๋ยวจิ้มเรื่อง
เลือด แต่เป็นแดร็กคูล่าเหรอ
เฮ้ยเด็ก
อะไรนะ
เด็ก
แล้วกับเด็กมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เออไปแล้ว เขาไม่
อีวอ
อีโวเหรอโอ้โห
นั่นน่ะมาว่าของเราอ่ะ
เราไม่ได้เอามาเราขับอะไรมา รู้เราขับรถอะไรมา มอไซค์ใช่
ไม่ใช่เอาอยู่ไหนอ่ะ
มอไซค์อยู่เนี่ย เวลามากินร้านอาหารญี่ปุ่นลูกค้าเข้าร้านแล้วต้องบอกเซ่
เอมา
เซมาเซ่ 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 ป้าอยากลองจิ้มอันนี้ เอาป้าลองหน่อย ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ลองจิ้มใหม่ดูอ่ะไม่เผ็ดเลย ไม่กินไม่จิ้มก็ไม่เป็นไรลูกก็จิ้มสีแดงไป สีแดง จำได้ไหมตอนไทก้าเด็กๆก็อยู่ประเทศญี่ปุ่นป๊าป๊าเข็นรถไทก้าออกมาซื้อกาแฟกันตอนเช้าทุกเช้าเลย รู้ป่ะ เราออกมาซื้อกาแฟตอนเช้ากันทุกเช้าเลย ตอนนี้เราอยู่
นี่
ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วไทก้าก็ไม่สบายด้วยน่าสงสารมากขี้มูกไหลตลอด กิจกรรมวันลอยกระทงตอนเช้านะครับเตรียมกระทงครับผมไทก้าสร้างเองเลย ไหนลูกไปเด็ดต้นไม้มาแล้วใช่ไหมครับ
เขาไปเด็ดจากตรง นี้ตรงนู้น
แล้วก็เอา
ตรงนู้น
มาทำกระทงนี่ใช่ไหมครับกำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ โอ้โหแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ป๊าป๊า พาไปลอยกระทงนะครับ โอ้โหไปเก็บใบไม้จากหน้าบ้านมานะครับ
ก็ไปเก็บใบไม้มา
เก่งมาก
ก็เก็บไป
มันเป็นไง เห็นไหมมันยังไม่ตายใช่ไหมครับมันเกาะอยู่ใช่ไหม เกาะอยู่
โอ้ยอันนี้ก็จะดู
ใช่มันกระดุกกระดิกอยู่ มันยังมีชีวิตอยู่
ต้นนี้ตายแล้ว
ยังไม่ตายสิลูก
โอ้ ต้นนี้
โอ้มันหุบหัวลงไปฮะ
โอ้ย นี่มีอะไรอยู่ในน้ำด้วย
พระเจ้า
ไม่ต้องห่วงนะมันแค่กินปลาน่ะ
เธอทุบฉันทำไม
บางทีมันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดในน้ำที่กินหมาป่าก็ได้
ตัวกินหมาป่าอย่าโง่ไปหน่อยเลยมันไม่มีสักหน่อย ช่วยด้วย
โอ้ไม่หมาป่าเป็นลมหมาป่าหมาป่าตื่นเถอะมันก็แค่ปลาเองอะ
ได้เวลาไปติดไฟแล้วมั้ง
โอ้โห เรื่องแบบนี้เกิดกับฉันทุกทีเลยอ่ะ
ไฟนาฬิกาด้วยอ่ะ โอ้โหเท่ระเบิดเลย
พวกเขามาที่อุโมงค์ผงจีซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของทริปปากแม่น้ำ
เท่สะบัดช่อเลย
เราจะลงไป
A E I O U หยุด อ่ะกินก่อนกินก่อน ไหนทำท่าแบบเมื่อกี้ใหม่สิครับ เอามือไว้ที่คางใหม่สิครับ แบวจริงๆแบวแบว
บูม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 
โอ้โห
บูมบูมบูม
เวลาทาน
เอบี
ขนมอย่าเพิ่งเล่นลูกนะเดี๋ยวติดคอลูก เซ็นเซอร์ไว้ก่อน พอเซ็นเซอร์ไว้ก่อน เซ็นเซอร์ไว้ก่อน มามะมามะนอนกับป๊าปีมา
ดูสิเปียกไป
อ้าว อุ๊ย ไอ้หมาไปเอาผ้ามาเช็ดเร็วๆลูกไป โอ้ย ฉี่ภาษาอะไรเนี่ย ดูมัน มายัง เอาผ้านะลูกไม่ใช่ทิชชู่เอาผ้า ใช่ลูกเก่งมากครับ เออเก่งมาก เออ เออเออเออ เก่งมาก เช็ดให้สะอาดแหลมเลยนะ ใช่ ตรงนี้ตรงนี้มีอยู่นี่ตรงนี้มี ฉลาดมาก ทำดีลูกทำดีมาก เอาผ้าเช็ดหน้าแม่มาเช็ดเยี่ยวตัวเอง
นี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับป๊าป๊า
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ของป๊าป๊า
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวงั้นฉันก็แย่ละสิอ๋อมีพิสูจน์กลิ่นเป็นไงกลิ่นฉี่เป็นไง
ก็ทำได้เลยค่ะก็สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วโอเคไป
ตั้งเพื่อ ไว้ ให้เจ้าสี่อีอีแล้ว เดี๋ยวก็กับเช็ค
โอเคลูกมา
ไม่น่าล่ะ ไม่น่านะ
โอ้โหโอ้โหโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่น่า
โตเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่น่านี่
ลูกพ่อ
น่ารักครับป๊าป๊าหาเลย
อ๋อลูกก็ถืออยู่ตัวหนึ่งอะลูกอะฮะ อีกตัวหนึ่ง เจอไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่เจอ
เอ้ย
ฮะ
อ๋อนี่ ทำไมต้องใช้หมีสองตัวช่วยบอกคุณพ่อหน่อยสิ
วันนั้นก็ เอาของหนูเดียวมาที่บ้านหนูดีแล้วก็เอามา ที่นี่
อืมโอเค
เอากลับมาให้นี่ ก็ตั้งชื่อหมีตัวเล็กว่าอูมี่
อุ้มมี่ อ๋อเหรอ แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะชื่ออะไร
มาเดี๋ยวให้แกจะหาแบบว่าเป็นอูมี่นะ
อุ้มมี่อ่ะอยู่ไหน
ในห้องไทก้า เองหนูจะหาบอกอยากดูไหมอูมี่อ่ะ
ยังไม่อยากดูอ่ะมาดูนิทานดีกว่ามา
เอาตอนถึงนั้นก็จะพาไปดูบอกว่าไปดูอุ้มมี่
โอเค
เฮ้ยไอ้ก้าเจอแล้ว
ไหน
นี่
โอเค
ไอ้หา
ป๊าป๋าไง
ก้า
ไหนตัวไหนชื่ออุ้มมี่ไหนตัวไหน
อยู่ในห้องไอ้ก้า
อ๋อมันอีกตัวหนึ่งอะเหรอ
ไลฟ์สุดชื่ออุ้มมี่
โอเค
อุ้ย ไอ้ก้าเจอลูกอ้ำ
เจอลูกอมเหรอดึกแล้วไม่อมแล้ว เรามาดูนิทานมาเรื่องอะไรเนี่ย